สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ย่าจ่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นสิเลี้ยงงัวขึ้นมานำหลัง เพิ่นสิไล่งัวขึ้นมานำหลังพี่น้อง ย่าจ่อยกับหลานชาย เป็นเมียน้อยเขา ย่าจ่อยนี่มักเป็นแต่เมียน้อยเขา หำเอ้ย ถูหญ้าป้าลุงนะแม่ลูก สองมือ โอ้ย <laughs> เฮ็ดใหม่เด้อลูกหล่า เฮ็ดใหม่ดู ถิ่มมะขามไว้พี่น้อง เกิบก็แม่บ่ได้ใส่ให้ ย่าจ่อยเพิ่นกลับลงมาเอามะขามพี่น้องเอ้ย เพิ่นลง
สบายดีพี่น้อง
เอาไปใส่หยังมะขามนะ ไปกินส้มหรือไปหยัง
เฮ็ดแต่ว่าก็แม่น้องแทนสิเอาไว้เฮ็ดต้มกบต้มเขียดพี่น้อง เลิกกินให้เพิ่นพี่น้อง ไปยัง ขึ้นพี่ ขึ้น ขึ้นพี่
หลานกะพัก
ว่าตกบ่แห้งเนาะ มาพี่
อ่ะ ย่างย่างลูก
พอเกี่ยวข้าววิทย์มันสิเกี่ยวอะ มันน่ะมันจะพ้นห้ำ
มื้อนี้จะค่ำ
ฮะ แต่ละก็ค่ำ
อ้าว
แต่ว่าข้าไปนั่น แต่ว่ามันพอเกี่ยวแล้วก็ยัดพ้นห้ำ พี่มันสิก็สิลงมือเลย ข้าวเกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้อง
เกี่ยวอยู่ไส
เข็มเทียงเด้ กับข้อออกเด้
นาไผ ฮะ นาไผ
น้ำบ้านหลังสีเขียว
อ๋อ นาบ้านหลังสีเขียว
เอาไว้ เอาไว้ ป้าย่า ย่า โอ้ย นะ แล้ว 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 แล้ว
แล้ว แล้ว
ไว้เด้อ
จ้างเอาเฮ้ย
เออ นะ โอ้ย
ถ้าเกี่ยวแต่ตัวเองมันก็บ่ได้จักเทื่อแหละ ย่าจ่อยเอ้ย
ฮะ
ถ้าเกี่ยวแต่ตัวเองมันก็บ่ได้จักเทื่อแหละ
เออ พี่บ่พี่
ย่าจ่อยกลับลงไปเอา โทรลงไปหาย่า เจ๊สายแดก ย่าเจ๊สายแดกให้เพิ่นลงมาเอาเอง เพิ่นก็เลยลงมาเอาเองซะ
แม่ นั่น เดี๋ยวไปห้องกัน
เพิ่นว่ากับหลานเพิ่น
แม่ นั่น โอ้ย มาแล้ว นั่น มาไว้
รถเด้อลูก รถ รถ ไป ไป ย่าง ย่าง
มาไว้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ย่าง ย่าง ย่าง
เอียงเด้อ เอียง เอียง ฮะ คนเล่นรถบ้านครับ
รถลูก รถ รถเข้าสิ
เออ เออ ไป
เออ หมากหุ่งแล้วนะ ดกดก ไปลูกย่าง เบิ่งแน่หมากหุ่ง ตั้งแต่เหง้าจนฮอดปลายซ้ำว่า โพดโพ กินเบิดปี
ขยะ ขยะ
โอ้ย เหม็นขี้หมูเด้ พากันย่างขึ้นมาพี่น้องเอ้ย แต่เถียงย่าเจ๊สายแดกพู้นแหละ เอ้า มา มาทางพี้ พัดตู้โฮม
มานี่พี่น้อง มาพี้ มาเบิ่งนะ ไปไสล่
ะ บักหำสิไปไสลูก บักหำสิไปไส
โอ้ย ยากนะ
บักหล่าสิไปไสลูก มาพี้ มาเล่นนำเอื้อยมิน มา มา มาเล่นนำเอื้อยมินมา น้ำสีอันนั้นน่ะ คือของย่าจ่อย ย่าจ่อยเพิ่นสิเอาเมืออันให้ลูกให้หลานเพิ่น ให้ลูกหลานเพิ่นก็คืออันหมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาเมือให้หมา น้ำซุป น้ำซุป
มาไหน
ผู้
ไป
เลย
มาไป
กินอิ่มแล้ว แล้วก็พากันนอนไผนอนมัน
อากาศดีนะพี่น้อง
บรรยากาศก็ครึ้มๆ ฝนคือสิตกนี่แหละ
ไปพี่น้อง
หำเอ้ย มาพี้ลูก มาเล่นพี้ มาไวๆ มาเล่นนำเอื้อยมิน มาลูก มา มา
มาแม่ แม่
มาไวๆ
มาให้หมากินพี่น้องเอ้ย มาไปกินข้าวละ
ดึงต้นไว้แล้ว
ย่าจ่อยเห็นผู้ชายบ่ได้เด้อป้าลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เห็น
คลิปใหม่ดีนะ
คลิปเก่าหั้นแหละ คลิปโตจะย่างขึ้นมากับหำเด้ ก็เลยสิมาต่อ
นั่งเล่นหัว
ลง
ลง แล้วมาบอกอยากใส่หัวอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ใส่เอาน้ำมากินเพราะว่า โอ้ย เอ็งเมื่อยเฮ้ย เอ็งขอนอนก่อนเพราะว่า
หนักท้องสิแตกหลาย
กินอิ่มพี่น้อง
อิ่ม ถ้าแม่เพิ่นก็ปั้นข้าวแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่ไผมาถ่าย ย่าแทกบ่แม่มาถ่าย
บ่มีไผถ่ายเลย
ว้าย ไผสิมาถ่าย ปั้น 10 โมง 10 โมงกลางคืน
ป๊าด พี่น้อง <laughs> แม่น้องแทนว่าแม่ ถ้าแม่
เดือนขึ้นวิดปลายไม้
ถ้าแม่เพิ่นปั้นอันแล้ว 4 โมงกลางคืนว่าซะ 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง
จะดำตัวเจ้า
แม่น้องแทนคิดว่า เฮาคิดว่าจะปั้นมื้อเช้านะ
แก่เมือบ่าวบอยว่า เฮ้ย มึงปั้นเหิงบ่ได้เฮ้ย
<laughs>
สิลงมาถ่ายคลิปว่าซั่น มันปั่นยามมื้อเช้า เรียบร้อยแล้วว่ะ มาเดิกปั่นเดิก ปั่นแล้ว แล้วบ่ให้กินข้าวนี่อีก จับไก่ให้ตัวหนึ่งเมือ ให้เมือกินอยู่เฮือนอีก เจ้าของรถก็ได้
เฮาคิดว่าเจ้าปั่นยามมื้อเช้าเลยอีแม่
ไป รถมาดึกปั่นดึกยังวะ
อ้าว อีแม่ อีแม่ละปั่นข้าว อาลุงคือบ่เห็นโทรหาว่าเขาละปั่นยามมื้อเช้าว่ะ
เดี๋ยวได้มาสิ ปั่นแล้วเดือนวิทย์ปลายใหม่ โห 10 โมงแล้วเขา
ลืมซะ บ่ได้โทรหาสักกลางคืน
อีเอิ้นน่ะบ่มา มันดึก
ฟังเอาเด้อพี่น้อง ถ้าแม่น่ะเพิ่นปั่นนั่น ข้าวน่ะปั่นนั่นกลางคืน 4 ทุ่มพี่น้องเอ้ย
ปั่นแล้วน่ะ 4 ทุ่ม
แต่งดูรูปนะ
ปั่นแล้วนะ 4 ทุ่มพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็บ่ได้มาถ่ายแล้ว น้องแทนถ้ามาถ่ายน้องแทนเพิ่นสิอยู่กับไผเนาะ คิดว่าแม่น้องแทนนะ คิดว่าถ้าแม่เพิ่นนั่นปั่นยามมื้อเช้าอะ
บ่ได้โซ่ มันยากนำรถพี่น้องเอ้ย
ยากนำรถนำราง ในกองเฟืองก็กองบักใหญ่หนึ่ง เจ้าสิเฮ็ดแนวใดแม่เฟืองนี่แม่ เจ้าสิอัดไว้บ่
เอาว่าผู้เลี้ยงงัวเถิกสิเฮ็ดห่านเฮ็ดหื้อ บ่จักนำได้
โอ้ แต่เฟืองอยู่ใน
อยากได้ก็อัดเอาโลด
แต่เฟืองอยู่ในบ้านนั้นยังสิกินบ่เบิด
อันน่ะเฟืองเน่าสิขาย ถ้าเขาสิซื้อ
ขายบ่ สิให้เขาไปเบิ่งนี่
เขาสิ
มีคนอยากได้อยู่ อยากได้ อยากสิได้เท่าใด 1,100 คือ 1,500
จักแล้วก็เบิ่ง เขาก็เบิ่งตามเฟืองหั้นแหล้ว ถ้าอัดนี่มันสิได้จักเกาะ ได้จักก้อนบ่นี่
นี่นะ
อันนี้
อัดก็ยังบ่เห็นมาอัดนี่
โอ้ย สิพออัดพี่ช่างกองหน้า 16 ไฮ่นะครับ
ใหญ่กว่านี้บ่
ใหญ่กว่านี้
มันก็ได้เนาะ
อัดไว้ขายยามแลงต่ออีกนี่แม่ ก้อน 50 60 บาทพุ้น
ก้อน 60 บาท
ก้อน 70 เผลอๆ ล้าๆ ไป
เออ
สิไว้ในไสบาทนี่
ฮะ บ่ได้อึดบ่อนไว้
ตารางเฮือน
เว้ย ตารางเฮือนนี่แหละ ตารางเฮือนสิก่ออยู่
ตารางเฮือน ตารางเฮือนในบ้านนี่
ไว้พอดีไก่สะ
ไอ้น้องไปกี่กระไฟไปเบิ่งเอาโลดลูก โอ้ เฮือนเนาะเนี่ย
เฮือนต้นนะนี่ว่า ในหลายหลังอะลี
บ่อยากคิดสภาพเด้ เฮาบ่อยากคิดสภาพแล้วกันว่าเนี่ยนะ
นี่ตัวนี้มันจะงามนะเบิ่ง อาแซงมันขึ้นนะอีกค่อยมึง
บ่อยากคิดสภาพเลยแหละเนาะ
เจ้าให้ 1,100 ปันแล้ว ขายบ่เบื้องนี่ 1,100
เออ
เจ็บ
เจ็บหยังเลยลูก
เจ็บหยังลายบะ
มาสุกแน่นี่ เร็วๆ มาไกวแน่นี่
หมู่แล้วพี่น้อง ทุกคนยังบ่แล้ว
มาไกวแน่
หมู่แหละ เจ้าของยังบ่แล้วว่าซะ
มื้ออื่นสิเอาห่านออกมื้ออื่น
ย่าจ่อยนี่เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ เห็นผู้ชายแล้วแวะมาหาเลยนะ
ห่านตลาด
หันน่ะเฮ้ย ห่านตลาด เฮ้ย มึงไปไสเฮ้ยมื้ออื่น
ไปเวียกจ้า ไปเกี่ยวข้าวจ้า
เกี่ยวข้าวไส
ข้าวดำ
ข้าวผักดำได้ มันถ่าโพนนะ
เกี่ยวพี่น้อง เป็นสาวจะพ้นดอก
เจ้าของนาเขาบ่เกี่ยว เธอบ่สิพี่บ้าติ
ไปเกี่ยว
หล่าเอ้ย มาแม่ลูก มันคันคาย มันของก็บ่ได้เก่าเมื่อคืนเบิ่ง เสือเด้อ เสือมันสิออกมากัดคอเด้อ เสือเด้อ
เฮ้ย มื้ออื่นนะ เฮ้ย กูสิว่า เฮ้ย จอย เห็นห่านแล้วละเสื้อคอขาดเฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวว่าความพี่เขาขาดนะ กินชื่อมือคือกินเบิดเด้
อ้าว
โอ้ย
บ่เอาหลายอันนี้นะ
บ่ เสียเป็นรักขอโทษนะพี่น้องนะ แต่สิเป็นรักให้เฮากินหัวบ่เป็น
พัง
โอ้ย
แม่เธอก็ให้ชวนอันนี้นะ เอาห่านออกแล้วนี่
ไผแม่เขา
คุณแม่
ก็บอกเขาบ่แล้ว
คุณแม่เธอ
แม่ใช่
เดี๋ยวมา
อำมาลาปาลี
จะก็บอกแล้ว เบียนล่างมือแล้วเจ๊ค่ะ เอาออก
เต็งจะเอาห่านออกนี่
อาจจะอาหารออกจะกระเรียกเขาเออ
เต็งก็จะมาเฮ็ดกะขาดหน่อนี่
แต่สองขวดสามขวดพอเลี้ยงเขาเนาะ เออ เงินแพง
ว่าจะมากินนำคนบ่มีผัวนี่บ่
คนมีผัวจะซื้อให้กินนะ อิ่มพี่น้อง อิ่มแฮง สิไปกินข้าวแลงแล้วนี่
อิ่มแฮงว่าซะ
กินข้าวแลงเลย
งามบ่ เอาบ่ จะเอาให้
ได้จักสอบแม่ข้าวนะแม่
เอาบ่
บ่แม่ ได้จักสอบแม่
60
รวมเบิดนะ รวมเบิดนะ ถ้าแม่ได้ 60 พี่น้อง ก็คือสิกุ้มกินอยู่ดอก
บ่คุ้มดอก
บ่กุ้มดอก อีจ่อยลงมาอยู่นี่
บ่คุ้มพี่น้องเอ้ย ขายกิน กินนำ ขายไปนำ
กินนำขายไปนำว่าซะ
บ่ได้ค่าขับแสดงแล้ว บ่เหลือ บ่เหลือ กินไปนำ ขายไปนำ เก็บไปเกลือไก่
<laughs> แม่นอยู่ เกือเป็ดเกือไก่นะ หากขายนะ ถ้าแม่คือสิบ่ขายอีดอก
ขายซะแล้ว
ถ้าแม่บ่ขายดอก
บ่น่าหนักปานว่าเก็บขายข้าวไปนั่ง
อ้าว
จะตายว่ะ
เพื่อนเจ้าก็อยากเห็นหน้า อู้ อู้ คนเรา
นอนไปนอนมาคิดอยากขายข้าวว่าซะ
แม่น
อู้ เพิ่นคว้าเอาตอนยกผ้าผ่าลงหาแม่ได้ เพิ่นยังนอน มอมมอมเพิ่นว่า
ค่ะ
ต้นมีหลงกันเถอะ แต่โยแต่ง่ายแต่งอ
เนยอย่าไปเกี่ยไปเกี่ยครับพระคองก็บวชได้ยับ
ไปได้บ่ ไปบ่ได้แล้ว
นี่เขาเอารถลงแล้ว
ฮะ
เขาเอารถลง
แต่อยู่บ้านเฮายังมีรถมีรางเลย แต่อยู่บ้านเฮายังมีรถเลยเนาะพี่น้อง ขนาดอยู่เมืองประเทศลาว ประเทศยังขย้อนสิประเทศไทย ประเทศไทยผู้ขึ้นแห่งก็เอารถเกี่ยวเกี่ยวรถเลยเนาะ ย่าจ่อยน่ะเดียวแล้วเกี่ยวข้าวนี่เดียวเพิ่นสิเลี้ยงเสือคอขาดพี่น้องเอ้ย พังรอลุ้นนำกันนะพี่น้องว่าเพิ่นสิเลี้ยงหรือบ่เลี้ยง หรือไผสิเลี้ยงกันแน่
ถ้าไม่เลี้ยงกูไม่ต้องลงมาหากูนะ อีจ่อย
ได้ ได้ ได้
ไปแต่มึงก็ไปเลย เกี่ยวข้าวมึงยังมาเทียบข้าวกู
น้องพี่น้องเกี่ยวข้าวก็จะได้ไปซอยเด้อ เออ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ไปแล้วเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
ของข่อยมันพา
ลาแล้วนะพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
ถูนแน่นอนเว้ย
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย